คุณกำลังมองหาแอร์บ้านอยู่ใช่ไหม นี่คือ 5 รุ่นแอร์บ้านที่ดีที่สุดในตอนนี้ แนะนำแอร์บ้านสักห้ารุ่นหน่อยค่ะ
แนะนำเป็นแอร์บ้าน 5 รุ่นที่คุ้มค่าคุ้มราคาที่สุดนะครับ daikin สบายซีรีส์นะครับก็สุดยอดแอร์แห่งความเงียบเลยนะครับ เงียบมาก ประหยัดไฟแล้วก็เย็นเร็วนะครับ มีโหมดลดลมปะทะตัวล้างตัวเองได้ด้วยนะครับ ส่วนราคาตัวนี้นะครับเริ่มต้นนะครับอยู่ประมาณ 11,000 กว่าบาทเท่านั้นเองนะครับ Mitsubishi Electric นะครับตัวนี้เป็นของ Mr. Slim เป็นรุ่น Happy Inverter นะครับ เย็นเร็วทนทานแล้วก็ประหยัดไฟแล้วก็คุ้มค่ามากนะครับ ตัวนี้คอมเพรสเซอร์เนี่ยค่อนข้างทนทานแล้วก็ตัวเครื่องด้วยนะครับมิตซูเนี่ยเรารู้กันอยู่แล้วนะครับมี nano platinum นะครับก็คือเป็นแผ่นกรองที่สามารถกรอง PM 2.5 ได้ด้วย แล้วก็จะมีฟังก์ชันfast cooling นะครับซึ่งตัวนี้ก็จะมีทุกรุ่นนะครับเริ่มต้นเพียง 12,900 บาทเท่านั้นนะครับ Carrier Copper 11 นะครับแอร์ที่คุ้มค่า ประหยัดไฟทนทานฟังก์ชันล้ำมาก Smart App นะครับสามารถเชื่อม Wi-Fi เปิดปิดผ่านแอปพลิเคชันได้นะเช็คค่าไฟผ่านแอปพลิเคชันได้เลยนะครับว่าแอร์เราใช้ค่าไฟไปเท่าไหร่ มีระบบล้างตัวเองด้วยนะครับแผ่นกรอง
Wow.
PM 2.5 นะครับ ราคาเริ่มต้นของตัวนี้นะครับ ก็คืออยู่ที่ 11,000 กว่าบาทเท่านั้นเองนะครับ Heavy Duty นะครับ เป็นรุ่น Hoshi Inverter นะครับตัวนี้เย็นเร็วลมแรงนะครับ แล้วก็ประหยัดไฟคอยทองแดงด้วยนะครับ ไล่ความชื้นอัตโนมัติก็มีนะครับ แล้วก็เป็นตัวกรอง PM 2.5 ได้ด้วย โหมด Jet Flow ที่มันสามารถเร่งลมให้มันแรงขึ้นได้นะครับ เริ่มต้นที่ 13,900 บาทเท่านั้นเองนะครับ Haier Clean Cool Series นะครับ ราคาดีเข้าถึงง่ายนะครับ หลายๆ คนเนี่ยค่อนข้างชอบเลย ผู้มาก่อนการเลยนะครับของฟังก์ชันล้างตัวเองได้คือของ Haier เนี่ยจะดีสุดถ้าเป็นฟังก์ชันตัวนี้นะครับ Eco Mode Sleep ก็มีแผ่นกรอง PM 2.5 แผ่นกรองนาโน ราคาเริ่มต้นของรุ่นนี้นะครับก็คืออยู่ที่ประมาณ 8-9,000 บาทเท่านั้นเองนะครับ ก็คือราคาเฉพาะเครื่อง ถ้าต้องการคุณภาพบวกประหยัดไฟนะครับ ก็แนะนำเป็น daikin Mitsu แล้วก็ Mitsu Heavy ถ้าต้องการเล่นพวกฟังก์ชัน พวกฟีเจอร์ smart นะครับควบคุมผ่านมือถือได้ก็แนะนำไปทาง Carrier ถ้าต้องการแอร์ราคาดีนะครับ ก็แนะนำเป็น haier นี่แหละนะครับ เป็นตัวเริ่มต้นที่คุณภาพค่อนข้างโอเคแล้วนะครับ แล้วคุณล่ะ คุณที่ดูอยู่อ่ะใช้รุ่นไหนอยู่นะครับ หรือว่าเล็งรุ่นไหนไว้บ้างนะครับ หรือใช้แล้วดีไหมหรือไม่ดีนะครับลองคอมเมนต์มาคุยกันได้เลยนะครับ แชร์กันหน่อยนะครับสำหรับเพื่อนเพื่อนที่ยังไม่ได้ซื้อแล้วก็กำลังตัดสินใจอยู่นะครับ